10. พุทธาปทานชื่อปุพพกัมมปิโลติ ประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าว่าด้วยบุพกรรมเก่า พระอานนทเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ว่าด้วยบุพกรรมเก่าจึงกล่าวว่าณพื้นศิลาที่น่ารื่นรมใกล้สระอโนดาตโชติช่วงด้วยรัตนะต่างๆในละแวกป่ามีดอกไม้มีกลิ่นหอมนานาชนิด พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกมีหมู่ภิกษุหมู่ใหญ่ห้อมล้อมประทับนั่งที่ศิลาอาสน์นั้น ทรงพยากรณ์บุพกรรมของพระองค์ว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงฟังกรรมของเรา เราเห็นภิกษุผู้อยู่ป่าเป็นวัด จึงได้ถวายผ้าเก่าผืนหนึ่ง ในการนั้นข้าพเจ้าปรารถนาการตรัสรู้เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรก ผลของการถวายผ้าเก่าให้ผลในความเป็นพระพุทธเจ้า ในชาติปางก่อนเราเกิดเป็นนายโคบาลต้อนโคไปเลี้ยงเห็นแม่โคกำลังดื่มน้ำขุ่นจึงห้ามมันไว้ ด้วยผลกรรมนั้นในภพสุดท้ายนี้ เรากระหายน้ำก็ไม่ได้ดื่มน้ำตามความปรารถนา ในชาติอื่นๆในปางก่อนเราเกิดเป็นนักเลงชื่อว่าปุนาลิ ได้กล่าวตู่พระปัจเจกพุทธเจ้ามีนามว่าสุรพีผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานาน เสวยทุกขเวทนาหลายพันปี ด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่นั้น ในภพสุดท้ายนี้ เราได้รับการกล่าวตู่เพราะนางสุนทรีเป็นเหตุ เพราะการกล่าวตู่พระเถระนามว่านันทะ ผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ครอบงำอันตรายทั้งปวง เราจึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานาน เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกเป็นเวลานานถึง100,000 ปี ครั้นได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้รับการกล่าวตู่มาก ด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่นั้น นางจินจมานวิกาจึงมากล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงท่ามกลางหมู่ชน เราเกิดเป็นพราหมณ์ผู้มีสุตะซึ่งประชาชนสักการะบูชา ได้สอนมนต์ให้มานพประมาณ500 คนในป่าใหญ่ เราได้เห็นฤาษีผู้น่าเกรงกลัวผู้ได้อภิญญาห้ามีฤทธิ์มากมายังสำนักของเรา เราจึงกล่าวตู่ฤาษีผู้ไม่ประทุษร้ายใคร ครั้งนั้นเราได้บอกพวกศิษย์ว่า ฤาษีตนนี้มักบริโภคกามคุณ เพียงเราบอกเท่านั้นพวกมานพก็พลอยเชื่อ ตั้งแต่นั้นมาพวกมานพทั้งหมดไปเที่ยวหาอาหารในตระกูลทั้งหลายพากันบอกประชาชนว่า ฤาษีตนนี้มักบริโภคกามคุณ ด้วยผลกรรมนั้นภิกษุ500รูปเหล่านี้ได้รับการกล่าวตูเพราะนางสุนทรีเป็นเหตุ ในชาติก่อนเราได้ฆ่าน้องชายต่างมารดาเพราะเหตุแห่งทรัพย์จับโยนลงซอกภูเขาแล้วโยนหินทับไว้ ด้วยผลกรรมนั้นพระเทวทัตจึงผลักก้อนหินกลิ้งลงมาสะเก็ดหินกระทบนิ้วหัวแม่เท้าของเรา จนห่อเลือด ในชาติก่อนเรายังเป็นเด็กเล่นอยู่ที่หนทางใหญ่ ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงหว่านก้อนกรวดไว้ที่หนทาง ด้วยผลกรรมนั้นในภพสุดท้ายนี้พระเทวทัตจึงชักชวนนักแม่นธนูผู้เป็นนักฆ่าเพื่อฆ่าเรา ในชาติก่อนเราเป็นนายควานช้างได้ไสช้างไล่พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้เป็นพระมุนีสูงสุดซึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาต ด้วยผลกรรมนั้นช้างนาลาคีรีเชือกดุร้ายจึงวิ่งไล่เราในกรุงราชคฤห์อันประเสริฐ ในชาติก่อนเราเป็นทหารราบ ได้ใช้หอกฆ่าคนจำนวนมาก ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงถูกไฟไหม้อย่างร้อนแรงในนรก ด้วยผลกรรมที่เหลืออยู่ ในบัดนี้ไฟนั้นยังตามมาไหม้ผิวหนังที่เท้าของเราทุกแห่งเพราะกรรมยังไม่สิ้นไป ในชาติก่อนเราเป็นเด็กเล็กลูกของชาวประมงอาศัยอยู่ในเกวัตคาม เห็นชาวประมงฆ่าปลาแล้วเกิดความโสมนัส ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงปวดศีรษะ ในเมื่อเจ้าสักยะทั้งหลายถูกฆ่าคราวที่พระเจ้าวิทูธภะฆ่า เราได้ด่าบริพาทเหล่าสาวกในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าผุสสะด้วยคำว่า ท่านทั้งหลายจงขบเคี้ยวจงฉันแต่ข้าวเหนียวอย่าได้ฉันข้าวสาลีเลย ด้วยผลกรรมนั้นเรารับนิมนต์พราหมณ์อยู่จำพรรษาในเมืองเวรัญชา ได้ฉันแต่ข้าวเหนียวตลอด3 เดือน ในชาติก่อนเมื่อนักมวยกำลังชกกัน เราได้กันบุตรชายนักมวยปล้ำไว้ ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงเกิดความทุกข์ที่สันหลังปวดหลัง ในชาติก่อนเราเป็นหมอรักษาโรคได้ถ่ายยาให้ลูกชายเศรษฐีถึงแก่ความตาย ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงป่วยเป็นโรคปักขันธิกาพาธ ครั้งนั้นข้าพเจ้าชื่อว่าโชติปาละได้กล่าวกับพระสุคตพระนามว่ากัสสปะว่าการตรัสรู้ที่โคนต้นโพจักมีมาแต่ที่ไหน การตรัสรู้หาได้แสนยาก ด้วยผลกรรมนั้นเราจึงได้บำเพ็ญทุกขกริยานานถึง6 ปี ต่อจากนั้นจึงได้บรรลุพระโพธิญาณที่ตำบลอุรุเวลา แต่ว่าเราก็ไม่ได้บรรลุพระโพธิญาณที่สูงสุดด้วยทางนี้ เราถูกกรรมในปางก่อนตักเตือนแล้ว จึงแสวงหาโพธิญาณผิดทาง เราสิ้นบาปสิ้นบุญแล้ว ปราศจากความเร่าร้อนทุกอย่าง ไม่มีความเศร้าโศก ไม่มีความคับแค้น ไม่มีอาสวะ จากปรินิพพาน พระพุทธชินเจ้าได้ทรงบรรลุกำลังแห่งอภิญญาทั้งปวงแล้ว ทรงพยากรณ์โดยมุ่งหวังประโยชน์สำหรับหมู่ภิกษุที่ใกล้สระใหญ่ชื่ออโนดาตด้วยประการฉนี้แล ได้ทราบว่า พระผู้มีพระภาคได้ทรงภาสิทธรรมบรรยายพุทธาปทาน ชื่อปุพพกัมมปิโลติ ซึ่งเป็นบุพจริตของพระองค์ ด้วยประการฉนี้แล พุทธาปทานชื่อปุพพกัมมปิโลติที่10จบ